เอาสวัสดีพี่ครับผม ไม่ต้องเวรเหรอ
ครับ เจ็ดต้น เก้าอยู่นี่ไงแล้วก็ตกสามแล้วก็สองคนที่นี่มันอยู่นะ ผมก็เหมือนเขาเรียกไอ้นี่ไปเลยเนี่ยเอ้ย ย้ายกับป้าไปถึงโรงทำไปบันทึกประจำมือประจำวันยืนยันว่าเขาเรียกของคนทำผมมีหลักฐานที่ว่า ว่าเขาเรียกของคนทำนะกับอีน้องนะ มาลงมา ได้เลยเนาะ มาเลย ระวัง ครับที่มาวันนี้นะครับมา แจ้งความดำเนินคดีข้อหา เบิกความเท็จต่อศาลจังหวัดเทิงนะครับ โดยวันนี้เราได้ ครั้งก่อนวันนี้นัดกับพนักงานสอบสวนไว้แล้ว ทำหนังสือเป็น คำร้องทุกข์แจ้งความ มาด้วยครับผม ก็ครั้งก่อนเราเคยออกสื่อท้าไปทางพ่อเลี้ยงของเด็กนะครับว่า เรา รับผิดชอบในการออกค่าใช้จ่ายในการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับหากพ่อเลี้ยงต้องการตรวจพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง แต่ปรากฏว่า ก็เงียบไปนะครับเงียบเฉยไปนะครับ จึงทำให้เรา ต้องมา แจ้งความนะครับก็ได้ไป กล่าวโทษ พ่อเลี้ยง ต่อสภ.พญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายครับ แจ้งทั้งที่สภ.เทิงแล้วก็สภ.พญาเม็งรายด้วย
ครับ อยากจะฝาก ให้พ่อเลี้ยงของน้องนุกนิก
โอเค อืม
ให้มาตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อ
พิสูจน์
เพื่อความเพื่อพิสูจน์
ความบริสุทธิ์
ความบริสุทธิ์ใจว่า เป็น ดี เอ็น เอ ของใครกันแน่ครับ
อืม
ว่าพ่อไม่ได้ทำกระทำความผิดอะไรเลย พ่อกำลังพิสูจน์ตัวเองว่าพ่อไม่ได้กระทำความผิดครับ
ภูมิใจลูกใป๊แม่คนเนี้ย ว่า เลี้ยงลูกมาถึงห้าหกปี แม่ก็ดีใจด้วย ปลื้มใจเจ้าเจ้า แม่อยากเห็นหน้าหลาน เขาไม่ให้
ติดต่อ
โทรศัพท์เลย ไม่ให้ติดต่อเลย แม่สงสาร ลูกสงสารหลานที่ หลานทั้งสอง
ต้องเข้าใจ
อืมคงจะเข้าใจพ่อ ว่าพ่อไม่ได้ผิด